แมวเหมียว แมวเหมียวนอนหลับพักผ่อนกันสบายเลย <laughs> หลับพักผ่อนกันสบายเลย ทองเล็ก ทรัพย์ทวี เพชรดำน้อย ชอบปากกา ชอบปากกา สีสีลูกสี่ ส้มขาวใหญ่ บุญชัย <laughs> ใช่ ใช่แล้วก็ใครอีก อ่าใครนวรัตน์ นวรัตน์มาครับ ปู่ไปภารกิจกลับมาแล้วนะกลับมาจากงานฌาปนกิจศพ ไปงานฌาปนกิจศพกลับมาแล้วก็แวะมา เยี่ยมน้องเหมียวทันที เดี๋ยวมีงานต้องทำอีกเยอะเลยใบไม้ร่วงแล้ว ใบไม้ร่วงหล่นลงมาลมแรงแล้ว ลมแรงแล้วฝนไม่ตก ฝนหยุดแล้วหนาวอากาศเย็นตั้งแต่เช้าแล้ว อันนี้คายนี่ส้มอะไรลูก ส้มอ่อน ส้มอ่อนเดี๋ยวไปดูน้องเล็กก่อน น้องเล็กๆในบ้านก่อน น้องเล็กๆในบ้านก่อนน้องเหมียวใหญ่ๆก็ นั่งเล่นนอนเล่นกันตามสบายสบาย นี่ใครนี่ใครนี่ สีสีแว่นดำ สีสีแว่นดำอยู่นี่ มาทางนี้ทางนี้ก่อน <laughs> แล้วก็ถ่ายบรรยากาศ ในช่วงโอกาสที่ อากาศเย็นๆแบบนี้น้องเหมียวก็จะหลับในบ้าน ตอนนี้น้องอะไรแม่อะไร น้องชวนฝัน ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่มีสามสีนวล <laughs> มีสามสีนวลกับลูกชวนฝันอยู่นี่เนาะ อ่ากิน กินข้าวเช้าก็นอนพักผ่อนกันอาหารเม็ดใส่ไว้ให้ ทีนี้ดำเล็กหางกวักกับบุญสม บุญสมอยู่กับน้ำเล็กหางกวักนี้เนาะเนาะ อยู่ในเนี้ยดีแล้วลูก ของข้างนอกไม่ได้บุญสมมันกวนเขากัดเขา ตอนนี้ปล่อยปล่อยให้ บุญชัยมาเดินเล่นแล้ว นี่น้องเล็กน้องเล็ก อ่าเรื่องเดียวกับมีสุขอยู่ตรงนี้สบายใจเนาะ ตอนนี้บุญสมอยู่ตรงนี้ นี่ก็น้องอะไรบนนี้อีก นี่อ่าดำเล็ก เทาเล็ก เทาเล็กอยู่บนนี้เทาเล็กก็โดนน้อง หนึ่งน้องหนุ่มหล่อดำขาวกวนอยู่เรื่อยเลย อันนี้เอามาอยู่นี่แล้วนะ บุญชัย บุญชัยอยู่นี่บุญชัย อืมครับ แล้วก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลใดๆที่ทุกท่านปรารถนาขอจงสำเร็จสมปรารถนา ทุกประการเทอญสาธุ